สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันไหม
เคยเจอครั้งแรกตอน 13 ปีก่อน ภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนี่แหละ เจ้าเนี่ยก็เคยเจอแล้ว เจอที่ญี่ปุ่นด้วย บรรยากาศหวานหวาน
คุณเจอเขากับใครที่บรรยากาศหวานหวานๆอ่ะ
อันนี้เหมือนไม่ใช่การบอกใบ้แล้ว
ไม่อยากรู้เรื่องนั้นแล้วอยากรู้เรื่องนี้ว่าคุณ
ว่าไปกับใคร
เจอเขา
คุณพูดเลยคุณพูดเลย
พูดไป
เลย
ใหม่ Oppo Reno 8T 5G Portrait สวยคมชัด 108 ล้านพิกเซล อยากกิน Nature Gift ที่ไร เธอก็ชงมาให้ Nature Gift ดื่มอร่อย ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ใหม่ Oppo Reno 8T 5G กล้อง 108 ล้านพิกเซล อีกระดับความคมชัด พร้อมหน้าจอ 120 Hz กับ Dual Micro Curve Design Oppo Reno 8T 5G The Portrait Expert
ใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน ดื่มแลคตาซอย125หิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
ปุ๋ยมรกตตรารุ่ง
ว้าว
ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เซรั่มช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก สูตรใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำใน 2 สัปดาห์ ให้ผิวคุณสวย รู้สึกดูกระจ่างใส ลองเลย
ไม่อยากทำแค่คำว่าดีแต่จะทำให้ดีกว่านี้พรุ่งนี้จะต้องดีกว่า
พัฒนาไม่หยุดให้ดีถึงดีที่สุดเพื่อคุณ
Mitsubishi Electric
มาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยว แซ่บจัดจ้าน ว้าวโจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับ หอมหมูสับ แม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับ อร่อย
ทีพอตมาแล้ว มาสนุกกับความอร่อยกัน ด้วยนมข้นจืดทีพอตใหม่ และทีพอตหลอดบีบ สร้างสรรค์ได้สุด สนุกต่อทุกความอร่อย ลองเลย
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัว เป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เสน่ห์สวยกับอิงออน เสริมวิ้งสูตรมะขามแท้ ทาเรียบเนียน สูตรส้มมะละกอ สัมผัสดูเด้ง สูตรน้ำนมจมูกข้าว ด้วยสบู่สมุนไพรเข้มข้นอิงออน ผิวสวยเลือกได้ของเฟิร์น สวยจริง อิงออน
สนุกกันมาทั้งวันละ กลับเลยไหมคะ
ขึ้นชิงช้าก่อน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แอปดื่มแบรนด์รังนกแท้ชั้นดีมีนานะ เติมความสุขทุกวัน
รักแม่นะคะ
ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ช็อกโกมูโชไม่แซดแต่อร่อย
ใหม่ Oppo Reno 8T 5G กล้อง 108 ล้านพิกเซล อีกระดับความคมชัด พร้อมหน้าจอ 120 Hz กับ Dual Micro Curve Design Oppo Reno 8T 5G The Portrait Expert
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้3 in 1โรบัสต้าเบอร์ดี้30 ปี เข้มเคียงข้างคุณ
ใหม่ดีนี่สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster ออร์แกนิก 100%
ผ่านการทดสอบ hypoallergenic พร้อม Sweet Dream Tech เทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย
Boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้านดีนี่ Smile Booster
ใหม่ Truffle Beef Burger เนื้อเน้นๆ 100%ชุ่มฉ่ำเนื้อใหญ่ขึ้น 2.5 เท่า เกินต้านกับซอส Truffle Mayo ความอร่อยที่คนรักเนื้อต้องลองที่แมคโดนัลล์ถึง 30 มิถุนายนนี้
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
นี่คือชบา น้ำผลไม้ที่อยากให้คุณมา มาแอบแซบ แอบแซบ แอบแซบกับชบา น้ำผลไม้แท้ 100% เจอทันทีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย 3D Protection ซึมเร็วขึ้น 2.5 เท่า ทรงใหม่คลายกังวล เรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน เจอทันทีอเนซ่าผิวสวยหยุดเวลา ช่วยปกป้องผิวจาก UV จะ on set on stage ก็สวยไม่กวนเมคอัพ กันน้ำกันเหงื่อ Fly into the sky ยิ่งไกลยิ่งช่วยปกป้องอเนซ่ากันแดดอันดับหนึ่งที่ย่าเลือก
เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาด สยบรังแคความคัน ความมัน ที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณได้มากกว่าด้วยเคลียร์เมนใหม่พลังสยบความคันขั้นสุดพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเคลียร์เมน Refreshing Itch Control มีแล้วที่ร้านติดดาว
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย